ค่ะ นี่คือภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนภาษาไทย เรื่อง ใบโบกและใบบัวและภูผาและแม่และพ่อนะคะ เรามาทบทวนอ่านกันเลยค่ะ ภูผา หาอ้อยไปให้ใบโบก ใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ ไม่อยู่ที่ลานภูผาเดินไป
หืม
ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผา ภูผาไปหาที่
หืม
อา
ไปอะไร
ภูผาไปหา
ไหนหา
ภูผา
อ่านตามตัวสิ
ภูผาก็อ่านภูผาแม่ยัง
ก็นั่นแหละภูผาแล้วก็
ภูผาไป ภูผาไปที่ ลำธารเหรอ ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกและใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูภูผา พาใบโบกใบบัวไปเล่นเด็ก
หืม ไปอะไรอ่านใหม่
โอ๊ยแม่อย่าพูดเห็นไหมมันเสียอารมณ์ ภูผาพาใบโบกใบบัว ไป หาเด็ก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 ดูภูผาเด็กเด็กดูลูกช้างเด็กเด็กดีใจเรียก ใบโบกเด็กเด็กดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องหน้าเพื่อน
หืม อ่านตามตัว
ไก่อุ้ยแม่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวง ร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจเรามาเล่น
หืม
กัน เราโอ๊ย
อ่านให้ถูกอันนี้นะ
ฉันเป็นเพื่อน
หืม ไหนฉันอ่านใหม่ซิอ่านสะกดค่อยๆสะกดไปทีละตัว
อุ้ย ภูผาดีใจ เรามา เป็นเพื่อนกัน
จบ
เออ
สวัสดีก่อน
ยังไม่จบยัง
แล้วค่อยเริ่มใหม่
โอเค สวัสดีค่ะ ปิด